สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ซีรีส์สุขภาพ การรู้สารสนเทศด้านสุขภาพเพื่อป้องกันโรคเรื้อรังของผู้ทำงานวัยปลาย คลิปที่แล้วเราได้พูดถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ มาคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการดูแลและรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจ การดูแลตัวเองเบื้องต้นสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจ การดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ เริ่มต้นด้วยการปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการทานยา การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน หรือการออกกำลังกาย ควรตรวจสุขภาพตามนัดหมาย และควบคุมปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน และไขมันในเลือดสูง การทานยาเป็นส่วนสำคัญในการรักษาโรคหัวใจค่ะ ยาที่แพทย์สั่งให้ผู้ป่วยโรคหัวใจทานนั้นมีหลากหลายชนิด เช่น ยาลดความดันโลหิต ยาลดไขมันในเลือด และยาที่ช่วยให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้น ผู้ป่วยต้องทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด ห้ามหยุดยาหรือปรับขนาดยาเองโดยเด็ดขาด เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ การปรับพฤติกรรมการกินก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ผู้ป่วยโรคหัวใจควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง โซเดียมสูง และน้ำตาลสูง ควรเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ผักผลไม้สดปลา และธัญพืชที่ไม่ขัดสี นอกจากนี้ การลดปริมาณเกลือในการปรุงอาหารและการหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจได้ การออกกำลังกายเป็นส่วนสำคัญในการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยโรคหัวใจ ควรเลือกออกกำลังกายที่เหมาะสมและปลอดภัย เช่น การเดิน ว่ายน้ำ หรือโยคะ ผู้ป่วยควรออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน และควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรมการออกกำลังกายใหม่ๆ เพื่อความปลอดภัย การจัดการความเครียดเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ ความเครียดสามารถทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลวได้ การหาวิธีผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิ การฝึกหายใจ หรือการทำกิจกรรมที่ชอบ จะช่วยลดความเครียดและทำให้สุขภาพหัวใจดีขึ้นนะคะ การตรวจสุขภาพเป็นประจำเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยโรคหัวใจไม่ควรมองข้าม การตรวจสุขภาพช่วยให้แพทย์สามารถติดตามและปรับการรักษาได้ทันท่วงที หากมีความผิดปกติที่เกิดขึ้น การตรวจสุขภาพรวมถึงการตรวจเลือด ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ EKG และการตรวจการทำงานของหัวใจด้วยเครื่องมือพิเศษอื่นๆ การดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจไม่ได้เป็นหน้าที่ของผู้ป่วยเพียงคนเดียว ครอบครัวและคนรอบข้างมีบทบาทสำคัญในการให้การสนับสนุนและกำลังใจ การให้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโรคหัวใจจะช่วยให้ครอบครัวสามารถช่วยดูแลและสนับสนุนผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดูแลและรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความใส่ใจและความร่วมมือจากทั้งตัวผู้ป่วยและคนรอบข้างเป็นอย่างมาก การปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ การทานยาอย่างเคร่งครัด การปรับพฤติกรรมการกินและการออกกำลังกาย การจัดการความเครียด และการตรวจสุขภาพเป็นประจำ ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ผู้ป่วยมีสุขภาพหัวใจและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ